สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่แจ็คน้องแองจี้อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่แจ็คจะพาพี่ๆน้องๆมากินน้ำพริกปลาทูค่ะ น้ำพริกอีกแล้วค่ะ วันนี้มีผักต้ม อันนี้เขาเรียกอะไรบวบหอมบวบหวานแม่แจ็คไม่แน่ใจค่ะเนี่ย แล้วก็มีกระเจี๊ยบ มะเขือ นี่เรียกอะไรลิ้นฟ้า วันนี้พิเศษค่ะ ถั่วฝักยาวลวก มะระนี่ค่ะ มาจ้ามาจ้ามากินด้วยกันแซ่บๆจ้า แม่แจ็คตำเองนะคะ อร่อยมากค่ะ มีข้าวเหนียวด้วยวันนี้ใหญ่มากค่ะทุกคน หวานมากนี่ค่ะกระเจี๊ยบต้มเจี๊ยบสดก็มีค่ะแซ่บมากทุกคนถั่วต้ม ถั่วลวก ถั่วฝักยาว ปกติจะกินแบบสดๆน้ำพริกปลาทูแม่แจ็คทำเองนะคะทุกคน แซ่บมาก เผ็ดด้วยผักต้มอร่อย ข้าวเหนียวซื้อ ไม่ได้นึ่งค่ะข้าวเหนียว แซ่บมากทุกคน ผักวันเนี้ยหวานมากค่ะ ผักต้มหวานมาก ส่วนมากแม่แจ็คไม่ค่อยต้ม ขี้เกียจ <laughs> แต่วันนี้ ค่ะ ไข่ปลาทู แม่แจ็คไม่ได้ตำมาด้วย แยกออกมา แซ่บมากค่ะทุกคน แม่แจ็คซื้อมา 30 บาท ได้เยอะมาก นี่ค่ะ แซ่บมากทุกคน ผักนี่หวานมาก เยี่ยม สุดยอดค่ะทุกคน มะระ ไม่ขมค่ะ อร่อย แต่ถ้าใครไม่ชอบเขาก็จะมาว่ามันขม แต่แม่แจ็คว่ามันโอเค กินกับน้ำพริกอะอร่อยเข้ากัน อันนี้แม่แจ็คไม่ลวก ถ้าลวกความรู้สึกแม่แจ็คนะคะ ถ้าเอาไปลวกอะมันจะขม ขมกว่าเรากินสดๆแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนแม่แจ็คหรือเปล่านะคะ แม่แจ็คก็เลยไม่เอาไปลวก แล้วเนี่ยลวกอร่อย กระเจี๊ยบเหมือนกันมันก็หวานแซ่บมากค่ะทุกคน กินไม่เบื่อจริง กินกับส้มตำกินกับลาบ กินกับน้ำพริก ไม่มีเบื่อค่ะหอม หวาน หวานมากค่ะคนขึ้นจมูกเลย วันนี้ข้าวไม่ต้อง มันจะมีน้ำ โอ้ยแซ่บมากทุกคน อิ่มมากค่ะทุกคน ผักวันนี้ สุดยอดค่ะ อร่อย ปกติแม่แจ็คไม่ค่อยชอบกินผักต้ม แต่วันนี้ อร่อยจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้แม่แจ็คต้องขอขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆที่ให้การสนับสนุนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจแม่แจ็คน้องแองจี้ แม่แจ็คน้องแองจี้ก็ต้องขอขอบพระคุณและขอฝากช่องแม่แจ็คน้องแองจี้ฝากพี่ๆน้องๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้กำลังใจแม่แจ็คน้องแองจี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่แจ็คน้องแองจี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าจะกินอะไรนั้น เดี๋ยวมาดูกันนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ